เลยสระ 200 หยุดสี่
เป็นตามีบ่เนาะ สระ 200
สระ 200
คุ้มบ่เนาะครับเนาะ เฮ้ย
มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรก
เออ เห็นบ่ได้อะ
นี่ขี้ต้มปลาเต้า นี่หัวมัน
นี่ มุมกล้องบ่เห็นเลยมุมกล้อง
คักนี่เด้อ ที่นี่เด้อ
เฮ้ย
เอายกดู เอาแต่ตัวใหญ่แฮง เอาขึ้นไปอีกมาเลย เอาขึ้นไปฮอดตีนมันหล่น ตัวใหญ่มันดูอยู่
อยู่ บอกแล้วมันฮอด
มันฮอด เออ เป็นตาได้เอียนอยู่เนาะ
ไอ้ด้านฉันคักเลย
คุณละเอาฮอดตีนมันคุณละ เออ
ไป มันเอียนไง
เอาเลย เอียน ตี ตี
จับ จับ
ตี โซ่ บักเลิศ
เออ เอียน
โซ่
โอ้ มันถือเกี่ยวตัวนี้ เอียน เอียน
คอหัวมัน คอหัวมันสิได้ออก
โอ้ย มันบาดเว้ย
ตี ตี เอาตีใส่กระซ่านั่น
เอาสร้างมันว่างั้นละ
สิได้ออก
ตัวนี้
ลุก ลุก
ปลาดุก
ปลาดุกตัวใหญ่เลย
มาดูทางนี้เดือด เดือดเลยนะ
สระ 200
เฮาอยู่เฮียนนายงบ่เก็บมาไว้ เก็บมาไว้หน้าเด้อ เก็บจับป้า ฮะ เกี่ยวใหญ่เด้
กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อบต.
ฮะ
นายก
นายกบ่น่ะ
นายก นายก หาว่าบ่แน่
โอ้
2 โลครับ 2 โล
สระ 200 เอา
สระ 200 สระ 200 เอา นี่เลย
เดี๋ยวสิมีบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
สระ 2 ปีเอาไว้สูบบ้าง แม่มันเน่า มันเป็นขี้อัน เป็นอันเขาเอิ้นอีหยังก่อน เป็นแบบมันแข็ง
นี่ละ
เดี๋ยว
เอาปลาดุก
ไม่รู้อะไร หัวปลาตัวนี้
โอ้
หัวปลาตัวนี้
โอ้
โอ้ นี่ เบิ่งเดียวครับ ยังครับ
ถ่าย ถ่าย
ยังนี่ครับ
เออ เดี๋ยวถ่าย ถ่าย นี่
เอา สระ 200
สระ 200 2 โล
โอ้
โอ้
ดังเลย
โห ใครถูกวะ
สา200นี่ติด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ดังเลย
ดังเลย
นี่ดังเลยสา200หยุดสี่เอาสำนีก่อนครับ สา200
ไปแล้วตัวนึง
สา200
นี่สิแหละครับเพื่อนว่าเปิดแท่งครับเปิดแท่ง
แม่อยากเห็นเนาะ
อันนี้รถฟัง
ปลาดุกกระหลายคือกันเนาะ
นี่นี่นี่
หัวมัน
ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่พี่น้อง มาเลยมึงมากันเด้อสงกรานต์
มาบุญมาบุญ
เอาไปเลยน้ำมาเล่นต้ม
เข้าไปในนั่งเล่นขี้ต้ม ขี้ต้มแบบนี้ป้ามันดุดอยู่ดีดิ ดุดบ่ดิน
ระยะ3 เมตร พื้นที่
ของไอ้น้ำทีมนั่นพี่ไม่สูบเลยส่วงป้ามีราคา แต่มินสูบช่วง
นี่ไม่ใช่
เบิ่งมาเบิ่งจับยิงตกข้างบน
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งโอ้ เกินแห้งเกินแห้ง
ใส่
นี่ยาว เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่
โอ้
โอ้ เอาไม้เคลียร์ไม้เคลียร์ก่อน
โอ้ยแท้
แห้ง
พี่น้องเอ้ย เคยเห็นบ่
เคยเห็นบ่นี่
200เนี่ยสา200ปราบเซียนอีหลี
ของแท้ครับ
สา200
2 โล 4
อเมซอน
อ้วนดีพี่น้องตั้งในกินปลาคอหน่อยเบอร์ติน
น้อง
บ่ใต้บ่อายเขาบอกขึ้นแป้งนี่ก่อน
ไปไป
นั่นไปเอาน้ำอยู่ในตักนุ่งหัวกะโหลกใส่
5 โล
ล่างกระเทเลยเพราะว่าไม่จะต้นใหญ่ว่ามันบอก
เออ
เออกระเทลงให้ ตัวน้อยก็มี แล้วก็โลกแม่
มาอีกแล้ว
เอา
เครียดเครียด
ดูทีวีดีบ่
เออ นั่นเห็นบ่บางทีเฮาลากมันก็ป่วยไปน้ำหยาลากมันไป
ครับแม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีครับ
แม่นตีเจ้าเป็นมักง่าย
แม่นอีหลีครับ
มักง่าย
เขาใหญ่นะครับผมโอ้โหครับ น้ำกินแน่
บ่เฮาดึงไป
เอาขึ้นไปก่อน
เฮาดึงไป
นี่เอามึงนี่พอได้หาได้เลยนี่
มันก็ลากลากลงไปพอ
พักยกกันมานี่พักยกกันสิ
ไปนอนเมื่อย
เด้อเด้อ
ฮะ
เอาน้ำอยู่ในนี่ตักใส่น้ำเพิ่งบ่มีเด้ นี่
มาเบิ่งมาเบิ่ง
รอบแรกรอบเลย
เอาหนึ่งมากระมัง
เอากระมังนี่เพื่อนกระมังเดี๋ยวไงเดี๋ยวต้มไปทาง ต้มเลย
เอาครับพี่น้อง
คือ
ยกแรกยกแรก
ยกแรกแหกมันอุ๊ย โอ้ก็ดุกก็เต้นเก่ง
เออท่านแล้ว
พออีกแล้วดู
ชุดสองชุดสอง ทำเปิดแท่งครับ
สองสอง
เอาอีก
โอ้โห
คุณพอคนนี้
แล้วคนด่าครับ จับถึงหัวเลย
ใครใครใคร
มันเป็นลูกแล้วมันถือคนนั่น
เออไป
ปล่อยเข้าไป
เอาปล่อยมาปล่อยอย่างอยู่นี่
หรือหัวยานสิ
ไป
เอาเด้อเอาเด้อเด้อ ครับเด้อครับ
โอ้ยต้ม
เด้อครับ ว้าบ
เอาละ
เอาไปดูสอดเด็ด
จอดได้เลยครับ
เปลี่ยนบ่ ใช่รอบเปลี่ยนเด้อ ตัว
จับหัวแล้วเดี๋ยว
เอามือดึงมือนะนี่ เย็นไง เอาไป ยกไปเลย
เหลือไปหลายน้ำฝนตกมาตีดี
เอา ไปยืนทองบังให้พี่เดี๋ยว
โอ้ย เงยน้ำเต็มเลย
โอ้ย
ขาดีเว้ย
หลาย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  ทอดเด็ดทอดเด็ด ตัวสีนี่แมวเว้ย
โอ้
นี่ เออ พวกคนนี้
เอารถยามมาไว้บนนี้พ่อแม่เห็นไงลูก
เขารักไปบ่ได้
แม่เห็นอยู่
ไปดู
กูเอาเขาบ่หาเอาตัวหรอก
มันดูดบัวหลายพอมันบ่ลง
อีก ดึงมาเอาพี่ น้ำมันหมด
เขาก็มีหยังก่อนอันมันเขาก็มีหยังก่อน มันเป็นหยังก่อน มันก็มัน เขาบอกมันเป็นหยัง ก็เพราะมันหยังเถอะ เขียนที่คือเป็นหยัง
มันอยู่นี่ น้ำหมดเต็ม
ไอ้ที่กันมาเห็นไหม
อืม
รอบสองครับรอบสอง
ต้ม ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกรอบ